อีกหนึ่ง activity นะคะที่ทำให้คนที่บอกว่าเนี่ยอยู่แต่ในออฟฟิศเลยนะหมอไม่ได้ออกแดดเลยขับรถก็อยู่ในร่มอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ว่ายังทำไมถึงมีปัญหาฝ้ากระไม่ค่อยดีขึ้น สีผิวไม่ค่อยสม่ำเสมออะไรเงี้ยหมอบอกตามตรงเลยว่าการขับรถเนี่ยโดนแดดเยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะแดดที่ไม่ได้ลงมาตรงๆ เก้าสิบ องศาเนาะแดดในมุมเฉียงเนี่ยทะลุกระจกเข้ามาโดนหน้าเราไปเต็มๆได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยู่แต่ในรถเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะไม่โดนแดดเนาะ ยู วี เนี่ยทะลุกระจกได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่แต่ในร่ม แต่ว่าเรายังแบบมีความเสี่ยงเรื่องนี้นะเราก็ยังควรหาอุปกรณ์มาดูแลผิวเราเพิ่มเติมนะคะ โดยเฉพาะการทาครีมกันแดดเนาะ เพราะว่าอย่างการขับรถโดยเฉพาะคุณคนขับเนี่ยจะมีข้อจำกัดว่าแบบถ้าเราหาอุปกรณ์มาบังเราเยอะๆ แบบหาม่านหาหมวกที่เป็นเหมือนผ้าคลุมออกมาเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของลานสายตาเนาะว่าแบบมันอาจจะทำให้การขับรถเนี่ยเพิ่มความอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ลองปรับดูแล้วก็อย่าลืมว่าแม้แต่อยู่แต่ในร่มเนี่ยก็ยังควรทาครีมกันแดดนะคะ ถ้าเป็นแบบมีความเสี่ยงที่จะโดนแดดที่ทะลุกระจกเข้ามาเนาะเพราะพวก ยู วี เนี่ยมันทะลุกระจกได้ค่ะ